One good time.
ผมรู้สึกใจหายวาบทันที เมื่อได้รับทราบข่าวร้ายเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับหลานชายของผม เมื่อกลางดึกของคืนวันหนึ่งในช่วงต้นเดือนมกราคมปี 2543 เด็กคนนี้แม้ว่าเขาจะไม่ใช่หลานชายแท้ๆที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันกับผม แต่ผมก็รักเขาเหมือนลูกเหมือนหลานแท้ๆ เพราะเขาเป็นลูกชายคนเดียวของเพื่อนรักที่คบหากันมานานร่วม 30 ปี เป็นเด็กที่มีนิสัยดี มีความประพฤติเรียบร้อย และแถมยังรูปร่างหน้าตาดีอีกด้วย จากข่าวที่แจ้งมาทางโทรศัพท์ในเบื้องต้นทำให้ผมได้รู้แต่เพียงว่า อาร์มนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างกำลังจะกลับเข้าบ้านหลังเรียนพิเศษเสร็จ แต่ด้วยเพราะอะไรไม่รู้ มอเตอร์ไซค์คันนั้นได้ถูกรถบรรทุกเฉี่ยวจนล้มลง คนขับพุ่งตัวหลบไปได้ แต่อาร์มเคราะห์ร้ายติดอยู่กับตัวรถ จึงถูกรถบรรทุกลากไปไกลเกือบ 20 เมตร และแม้ว่าจะมีพลเมืองดีช่วยกันรีบนำส่งโรงพยาบาลซึ่งอยู่ไม่ไกลเท่าไรนัก แต่หนุ่มน้อยก็ไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ไหว เขาจึงขาดใจตายตั้งแต่ยังไม่ถึงมือหมอ ทันทีที่รู้ข่าว ผมก็รีบเดินทางไปยังโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เพราะถึงแม้หลานจะจากไปแล้ว แต่พ่อของมันยังอยู่ ซึ่งตรงนี้ต่างหากที่ผมคำนึงถึง อย่างน้อยในสถานการณ์อันเลวร้ายเช่นนี้ เพื่อนมันคงต้องการผม ต้องการใครสักคนที่ช่วยปลอบประโลม และต้องการความช่วยเหลืออื่นๆที่เพื่อนพึงควรช่วยกันได้ ซึ่งเมื่อผมเดินทางไปถึงโรงพยาบาล ผมก็ตระหนักได้ว่าสิ่งที่ผมคิดนั้นมันถูกต้องจริงๆ สภาพของไอเดชเพื่อนรักของผม ผู้ซึ่งเพิ่งเสียลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไปสดๆร้อนๆนั้น ช่างน่าเวทนาสงสารจับใจ น้ำตาลูกผู้ชายไหลอาบแก้มอย่างหมดความอาย แววตาของมันบ่งบอกให้รู้อย่างชัดเจนว่ามันเสียใจและทุกข์ทรมานใจแสนสาหัส ไม่ต่างอะไรกับผู้เป็นภรรยา ซึ่งก็กำลังร้องไห้โฮสลับกับร่ำสะอื้นปริ่มว่าจะขาดใจตายตามลูกไปด้วยตลอดทุกห้วงนาที ภาพของทั้งคู่ทำให้ผมรู้สึกจุกแน่นในอกอย่างบอกไม่ถูก ในยามนี้ผมทำได้แต่เพียงเดินเข้าไปโอบกอดไหล่เพื่อนไว้พร้อมกับตบเบาๆที่ต้นแขนของมันเพื่อปลอบใจ ซึ่งมันเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ผมจะสามารถทำได้ในขณะนั้น หลังจากที่นั่งรออยู่ที่โรงพยาบาลพักใหญ่หมอก็อนุญาตให้เข้าไปดูศพได้ ผมกับไอเดชและญาติผู้ชายอีก 2-3 คนเดินเข้าไปในห้อง ส่วนผู้หญิงถูกกันไม่ให้เข้าเนื่องจากศพยังไม่ได้ทำความสะอาดชำระล้างรอยเลือดจึงเป็นภาพที่ไม่น่ามองไม่เหมาะที่จะให้ผู้หญิงได้เห็น ร่างไร้วิญญาณของอาร์มนอนสงบอยู่บนเตียงพยาบาล สภาพศพของเขาดูน่าสยดสยอง เลือดไหลอาบท่วมตัวแม้ว่าจะมีผ้าก๊อซซับอยู่ก็ตาม บาดแผลฉกรรจ์หลายแห่งบนร่างกายแสดงให้เห็นว่าร่างของเขาครูดไปกับถนนอย่างหนักหน่วงขณะที่รถบรรทุกลากร่างของเขามาเป็นระยะยาวไกล แขนขาถลอกเนื้อหลุดลุ่ยจนเห็นกระดูกที่หักผิดรูป กะโหลกถูกกระแทกอย่างแรงขณะที่ไม่มีหนังหัวด้านข้างปิดอยู่ ใบหน้าบิดเบี้ยวจนจำแทบไม่ได้ เมื่อเห็นสภาพศพของลูกชายอันเป็นสุดยอดแห่งหัวใจ ไอเดชเพื่อนรักของผมถึงกับปล่อยโฮออกมาอย่างสุดกลั้น เนื้อตัวของมันสั่นเทาไปทั้งร่างทำท่าจะเป็นลม ผมจึงรีบพยุงร่างของเพื่อนออกมาแล้วบอกพยาบาลให้รีบส่งศพไปทำความสะอาดแต่งแผลให้เรียบร้อยเพื่อจะได้นำกลับไปทำพิธีทางศาสนาต่อไป ศพของอาร์มได้ถูกจัดตั้งสวดอภิธรรมขึ้นที่วัดสุทธิวรารามกรุงเทพในวันรุ่งขึ้น มีแขกเหรื่อทั้งทางพ่อแม่และเจ้าตัวมาร่วมงานอย่างมากมาย ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อาร์มเป็นเด็กดีไม่น่าจะอายุสั้นและไม่น่าจะต้องมาพบกับจุดจบแห่งชีวิตในลักษณะเช่นนี้ ซึ่งผมเองก็เห็นด้วยเช่นกัน ตลอดระยะเวลาในงานศพ ไอเดชตกอยู่ในอาการซึมเศร้าอย่างสุดหัวใจ มันนั่งเหม่อลอยโดยลำพังผู้เดียวไม่พูดไม่คุยกับใครคล้ายกับกำลังคิดคำนึงถึงเรื่องอะไรบางอย่างอยู่อย่างเลื่อนลอย ซึ่งขณะที่ผมกำลังเพ่งพิศมองไอเดชอยู่นั้น ความทรงจำวูบหนึ่งก็แล่นปราบเข้ามาในสมอง ซึ่งความทรงจำนั้นมันทำให้ผมอดที่จะขนลุกไม่ได้ มันเป็นความทรงจำที่ทำให้หวนคิดไปถึงเรื่องราวในอดีตครั้งหนึ่ง ขณะนั้นทั้งผมและไอเดชยังเป็นเด็กอยู่ ภาพเหตุการณ์ต่างๆครั้งนั้นไหลพร่างพรูเข้ามาสู่ความคิดของผม ภาพของไอเดช ภาพของรถจักรยาน และภาพของกระป๋องนมที่ถูกผูกร้อยเป็นพวง รวมถึงภาพแมวตัวนั้นปรากฏขึ้นมาในความรู้สึกนึกคิดของผมอย่างช่วยไม่ได้ ในสมัยที่ผมกับไอเดชยังเป็นเด็กอยู่นั้น ไอเดชมักเป็นเด็กที่เล่นพิเรนมากกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกัน และสิ่งหนึ่งที่ไอเดชโปรดปรานมากกว่าการทำสิ่งอื่นใดนั่นก็คือการทรมานสัตว์ และโดยเฉพาะกับแมว ภาพที่พวกผมจะเห็นอยู่หลายครั้งก็คือ ไอเดชจะใช้เชือกร้อยกระป๋องนมเปล่าๆไว้เป็นพวง จากนั้นมันก็จะจับแมวตัวหนึ่งแล้วผูกพวงกระป๋องไว้กับหางของแมวตัวนั้น และเหมือนกับมันยังไม่สะใจไอเดชใช้เชือกเส้นหนึ่งผูกคอเจ้าแมวแล้วโยงปลายอีกข้างหนึ่งของเชือกไปผูกติดไว้ที่ท้ายรถจักรยานคันเก่งของมัน เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยไอเดชจะขึ้นขี่จักรยานแล้วลากเจ้าแมวเคราะห์ร้ายตัวนั้นไปรอบๆเมื่อแมวมันถูกเชือกกระตุกที่คอเนื่องจากรถเคลื่อนที่ไปมันจึงต้องวิ่งตามไปด้วย และตรงนี้เองที่เป็นสิ่งที่ทำให้ไอเดชได้รับความสนุกสนานเป็นที่สุดเพราะเมื่อแมวมันวิ่งตามรถจักรยานพวงกระป๋องนมที่ผูกติดอยู่กับหางของมันก็จะส่งเสียงดังก้องแก๊งก้องแก๊งไปตลอดทางในช่วงแรกๆแมวมันยังมีกำลังและมันยังวิ่งตามไหวเพื่อไม่ให้เชือกรัดคอตาย แต่เมื่อนานเข้ามันก็เหนื่อยและหมดกำลังลง ร่างของมันก็จะถูกลากครูดไปตามทางที่ไอเดชขี่รถผ่านไป เสียงของแมวที่ร้องด้วยความเจ็บปวดขณะที่ถูกลากคอไปตามถนนสร้างความสนุกสนานให้กับไอเดชเหลือประมาณ การกระทำของไอเดชนั้นได้ถูกผู้ใหญ่ห้ามปรามหลายครั้งหลายหน แต่ดูเหมือนมันจะไม่สนใจเท่าไรนักเพราะถ้าหากโอกาสเหมาะเมื่อใด ไอเดชก็จะกระทำการทรมานแมวอย่างนี้ทุกที แมวบางตัวแค่บาดเจ็บเบาๆบางตัวเจ็บหนัก และหลายตัวถึงกับตายเพื่อสนองความสนุกสนานให้กับไอเดช ภาพการกระทำของไอเดชวูบผ่านความคิดของผมขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เมื่อผมมานั่งคิดดูแล้วมันก็อาจเป็นไปได้ว่าการกระทำของมันในวัยเด็กนั้นแม้ว่าจะกระทำด้วยความคึกคะนองทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการ แต่มันก็เป็นบาป บาปที่ผู้ก่อต้องได้รับการตอบสนองต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง แม้ว่าไอเดชจะไม่ได้ตกเป็นผู้รับรสชาติแห่งความเจ็บปวดนั้นด้วยตัวเอง แต่มันก็ต้องได้รับความเจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจ ต้องอาดูรโศกเศร้าระทดระทมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายซึ่งมันเป็นความเจ็บปวดที่แสนจะทรมานมากกว่าเป็นไหนๆมันทรมานเหมือนกับตายทั้งเป็นเลยทีเดียว ภาพของแมวที่น่าสงสารที่ถูกไอเดชกระทำทารุณกรรม และภาพของสภาพศพของอามที่ผมได้เห็นนั้นมันทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัวที่จะกระทำบาป และหวังใจว่าวูบหนึ่งในความคิดของเพื่อนรักคงจะเป็นเช่นเดียวกันกับผม และรู้สึกกลัวที่จะสร้างบาปเช่นเดียวกันกับผมเช่นกัน
ขอขอบคุณที่ติดตาม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ